สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Tank World in Thailand ช่องสำหรับคนรักรถถังและอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารทุกประเภท วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย
สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง
กับ 2026T56 Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ไทยที่ออกแบบและพัฒนามาจากทั่วโลกและวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคอนเทนต์พิเศษมาฝากครับ
ที่รวมทุก เรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ รถซิ่งรถแปลกและรถหายากเพื่อรับมือกับสนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะ รถถัง 2026 T56 เป็นผลงานร่วมกันระหว่างวิศวกรทหารที่ออกแบบและผลิตในไทยและกำลังเป็นที่จับตามองจากวงการทั่วเอเชีย
เพราะนี่คือ 2026 T56 Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ใหม่ไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในทุกด้านตั้งแต่โครงสร้างเกราะระบบอาวุธไปจนถึงระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนถังใช้งานเองด้วยนะครับ
หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าประเทศไทยของเราก็มีการพัฒนารถ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกตัวรถถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคม
และเจ้า 2026 T56 คันนี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ถือว่าทันสมัยที่สุดในรอบหลายปีที่จากเกราะ composite generation ใหม่
ดูแข็งแกร่งและทันสมัยในรอบหลายปีที่ผ่านมา จุดเด่นของมันอยู่ที่ดีไซน์ที่ทันสมัย
ผสมผสานวัสดุนาโนเซรามิกและคาร์บอนไฟเบอร์ไดนามิกในระดับลดแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะและใช้วัสดุต้านรถถังได้อย่างน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนๆถึง 20% แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการป้องกันกระสุนใหญ่ขนาด
ออกแบบตามหลักแอโร ช่วยป้องกันแรงระเบิดยุคใหม่ ตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตพิเศษมีประสิทธิภาพ ในส่วนของอาวุธหลัก 2026 T56 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด และแรงระเบิดรอบด้านได้
125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติรองรับกระสุน 2ขนาด
เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นดีเซลเทอร์โบ V12 ขนาดทั้งกระสุนเจาะเกราะหัวระเบิดแรงสูงและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังซึ่งสามารถยิงได้แม้ขณะเคลื่อนที่
1,500 แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดแบบ Heavy Duty ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางออฟโรดของรถถังถือว่าเร็ว
ด้วยระบบกันสั่นและระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ ระบบควบคุมการยิงจุดนี้ถือว่าเร็ว
มากๆสำหรับรถถังในระดับเดียวกัน
ถือเป็นจุดเด่นสำคัญด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายรอบทิศทาง
ส่วนอาวุธหลักที่ติดตั้งมากับตัวรถ
กล้องตรวจจับภาพความร้อนและเลเซอร์วัดระยะที่แม่นยำสูง
เป็นปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร ผสานเข้ากับระบบ AI วิเคราะห์ข้อมูลและคำนวณวิถีกระสุนแบบเรียลไทม์
รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มระบบ เล็งเป้าและยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน
ทำให้สามารถยิงเป้าหมายกลางคืน มาพร้อมกล้องอินฟราเรดและระบบติดตามความร้อนรถถัง 2026T56 ขับเคลื่อนเป็นอย่างดี
ด้านการเคลื่อนที่รถซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบได้ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูง
อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Active Protection System หรือระบบป้องกันภัยเชิงรุกต่อชั่วโมงและสามารถทำความเร็วในพื้นที่วิถี
1,500 แรงม้าความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ 70 กิโลเมตรซึ่งสามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธนำวิบากได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรพีนนิวเมติก
หรือจรวด RPG ได้ก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวถังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือภายใน
ปรับระดับได้ตามสภาพพื้นที่
และทำให้ 2026T56 กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่น่าเกรงขามที่สุดของอาเซียนในเวลานี้
นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเองแบบครบวงจร ทั้งระบบปล่อยควันพรางตัวระบบเตือนภัยจากจรวดนำวิถีและระบบป้องกันการรบกวนคลื่นวิทยุ
เจ้านี่ถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในภูมิประเทศแบบไทยโดยเฉพาะครับ
รวมถึงระบบป้องกันอาวุธนำวิถีแบบ Active Protection System ที่สามารถยิงสกัดหัวรบจรวดรุ่นนี้
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเขาพื้นที่ลุ่ม น้ำหรือเส้นทางโคลนซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของต่อต้านรถถังได้ก่อนถึงตัวรถ
เมื่อเทียบกับรถถังนำเข้าสรุปเลยนะครับ 2026 T56 Thailand Tank ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เฉพาะทางของบ้านเรา
จากต่างประเทศที่มักจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักหรือระบบช่วงล่างในสภาพก้าวสำคัญของกองทัพไทย ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพแผนจะออกแบบและการอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่
ตอนนี้กองทัพไทยมีในการนำเข้าประจำพัฒนาแรกประมาณ 30 คันภายในช่วงกลางปี 2026และคาดว่าในอนาคตอาจมีการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่สนใจด้วย
ด้วยสมรรถนะที่ทันสมัยและเทคโนโลยีระดับโลก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Tank World in Thailand ไว้ด้วยนะครับเราจะพาทุกคนไปเจาะลึก
ใครที่ชอบเรื่องรถถังรถหุ้มเกราะหรือสาย military tech แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยไว้ด้วยนะครับในคลิป
รถถังและอาวุธหนักอีกเพียบ ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยแล้วพบกันใหม่จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถแปลกๆรถแต่งรถโหดๆจากทั้งในและต่างประเทศ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมหยิบรถถังรุ่นไหนหรือยานยนต์ทหารอะไรมาเล่าอีกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ